สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม stellarblad เช่นเคยสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาปลดล็อกชุด Nanosuit นะครับ ซึ่งชุด Nanosuit กลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มนี้เพราะมันมีหลายชุดมากๆนะครับ สามารถหาซื้อได้จากร้านค้าในเมือง Xion นะครับ ซึ่งบางร้านเนี่ยก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ส่วนบางร้านต้องผ่านเงื่อนไขบางอย่างก่อนถึงจะสามารถซื้อได้เนาะสำหรับเงื่อนไขนั้นจะทำยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับผมสำหรับจุดแรกนะครับ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือตำแหน่งนี้ของ Xion นะครับ หลายๆคนเนี่ยต้องผ่านอยู่แล้วนะ เพราะว่าช่วงต้นๆของการที่เรามาที่เมือง Xion แห่งนี้เนี่ย จะมีภารกิจนะครับที่ไล่ให้เรามาหาโลซานนะครับ หรือว่าผู้หญิงคนนี้นี่เองนะครับ ก็ให้เราเข้าไปคุยกับเขาได้เลย เมื่อคุยกับโลซานแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าร้านค้านะครับ ก็ให้เราทำการซื้อของนะครับของโลซานนะครับ ซื้อไปเลยจนกว่าหัวใจทางขวามือเนี่ยจะขึ้นเป็นเลเวล3นะครับผม ซื้อไปเลยนี่ เมื่อเราซื้อของในร้านของโลซานนะครับ จนหัวใจขึ้นเป็นเลเวล3แล้วนะครับ ก็จะปลดล็อกชุดรูปแบบดีไซน์นะครับ นี่คีโฮสูทนะครับ ดอกโบตั๋นมู่ตั้นนะครับ แล้วก็เดรสไซเบอร์เนติกนะครับ แล้วก็ Planet Diving Suit นะครับ หน่วยที่2นะครับ แล้วก็ชุดสำรวจออก้านะครับ ทั้งหมด 5 ชุดนะครับผมก็เราสามารถซื้อมาใช้ได้เลยนะครับ โดยการใช้บิตคอยน์นะครับผมสำหรับชุด Nanosuit นะครับ อีก1เซตในเมือง Xion นะครับ จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราผ่านอัลเทสเลวัวนะครับ ก็ให้เรามาที่ตำแหน่งนี้ในเมืองได้เลยนะครับ นี่ตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อเราผ่านอัลเทสเลวัวแล้วนะครับ จะมีจุดภารกิจขึ้นมานะครับ ให้เราเดินเข้าไปในร้านแล้วก็คุยกับคุณลุงคนนี้ได้เลยนะ
뭐야? 누구 마음대로 들어오는 거야?
หลังจากที่คุยกับคุณลุงคนนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้รับภารกิจสมบัติที่ถูกขโมยมานะครับ ให้เราไปหาน้องคายาที่น่ารักของเราได้เลยนะครับผม
카야, 네 가게는 자매 고물상인 거야?
หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกไปที่ตำแหน่งของอารินนะครับ เพื่อสอบถามตำแหน่งของอารินจากคาย่าเนาะ
카야, 질문하고 싶은 게 있어.
หลังจากคุยกับน้องคาย่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ดินแดนร้างนะครับ แล้วก็ว้ามาที่แคมป์เสบียงใจกลางทุ่งราบซากเหล็กนะครับผมเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยให้เดินตรงเข้าไปตรงอาคารที่มันมีทรงกลมๆอย่างนั้นนะครับ ได้เลยนะฮะวิ่งฝ่าศัตรูไปเลยนะครับ แล้วค่อยไปเคลียร์ตรงหน้าอาคารทีเดียวเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลามากศัตรูแถวนี้เกิดเยอะมากนะครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปคงแบบยืดเยื้อแน่นอน
여긴가?
นะฮะพองั้นเรามาเลย พอมาถึงแล้วจะมีบทพูด active ขึ้นมานะครับ ให้เราไม่ต้องสนใจ ปีนกองขยะตรงนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ขึ้นไปรอตรงด้านบนวิลล่าข้างบนนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราสำรวจแท็บเล็ตตรงนี้ครับ จะเป็นบันทึกของอารินนะครับผมก็เมื่อสำรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราไปคุยกับหุ่น Android ด้านหลังตรงนี้ หลังจากคุยกับหุ่น Android นี้เสร็จแล้วนะครับให้เราออกมาจากวิลล่าตรงนี้นะครับแล้วก็ วิ่งออกมาทางขวามือ นะครับผม เราก็จะได้ยินเสียงขอร้องให้ช่วยเหลือของอารินนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราวิ่งออกขวามือไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งออกขวามือไปเรื่อยๆนะครับระหว่างทางก็เจอศัตรูด้วยนะครับแล้วแถวนี้จะมีจุดวาร์ปอยู่นะครับก็ไปเมมทิ้งไว้ก็ได้นะครับหรือว่าใครจะไม่สนใจวิ่งฝ่าไปเลยก็ได้เนาะ วิ่งเลาะไหล่เขามาเรื่อยๆนะครับผม ตามทาง เราจะเจอจุดที่เป็นแง่งหินอยู่กลางหน้าผาแบบนี้นะครับให้เรากระโดดข้ามไปได้เลยนะฮะนี่ อึ๊บ ข้ามฝั่งมาเลยเนาะ แล้วก็วิ่งตามทางขึ้นเขาไปเลยนะครับทุกคน นี่ครับวิ่งตามทางขึ้นเขาไปนะครับ พอวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอกับกองสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่นะครับผมก็ให้วิ่งไปที่นั่นได้เลย อันนี้มีศัตรูเกิดนะครับผมแนะนำให้เคลียร์ศัตรูก่อนนะครับเพราะว่าศัตรูบางชนิดเนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถคุยกับ NPC ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเคลียร์ให้หมดนะครับจะได้เดิน quest ได้สะดวก พอเคลียร์ศัตรูเรียบร้อยแล้วนะครับให้วิ่งมาตรงขอบหน้าผาครับผมนี่ มันจะมีศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเคลียร์ไปด้วยนะ พอเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเจอน้องอารินนะครับนั่งสั่นกลัวอยู่ตรงนี้นะครับก็ลงไปคุยกับน้องเขาได้เลยนะฮะ
천사님, 어떻게 여기...
หลังจากคุยกับน้องอารินเสร็จแล้วนะครับก็จะสามารถวาร์ปกลับไปหาผู้ว่าจ้างหรือว่าพ่อของน้องอารินได้นั่นเองเนาะ เมื่อวาร์ปกลับมาแล้วนะครับให้เดินเข้าไปคุยกับพ่อน้องอารินได้เลยนะ หลังจากคุยกับพ่อของน้องอารินเสร็จแล้วนะครับเราก็จะจบภารกิจเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราคุยกับพ่อน้องอารินอีกรอบหนึ่งนะครับ ในรอบนี้เนี่ยเราจะสามารถเข้าโหมดร้านค้าได้แล้วนะฮะ พอเข้ามาในร้านค้าเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับซื้อของเพื่อเพิ่มค่าหัวใจนะครับให้เต็ม max ไปเลยนะให้เต็ม3เนาะ เมื่อค่าหัวใจนะครับของร้านค้าร้านนี้ขึ้นเต็มเลเวล3แล้วนะครับก็จะปลดล็อกรูปแบบดีไซน์ของ Nanosuit เรา4รูปแบบนะนั่นก็คือ Daily Biker Daily Denim นะครับช่างซ่อมขยะแล้วก็ชุดสีดำเต็มยศนะครับ อันนี้เนี่ยใครสนใจชุดไหนก็ซื้อกันไปเลยนะครับสำหรับคนที่มีบิตคอยเหลือเฟือแต่สำหรับผมตอนนี้ขาดแคลนนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีในการซื้อชุด Nanosuit ในเมือง Xion มาใช้งานนะครับเอาเข้าจริงๆนะครับอันนี้เนี่ยเพียงแค่เราซื้อจากร้านค้าเท่านั้นเนาะ มันยังมีชุด Nanosuit ที่ซ่อนอยู่ด้วยนะครับจากการทำภารกิจในเมืองนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นชุดไหนอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับส่วนคลิปนี้เนี่ย เป็นไงทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะสำหรับในการเพียงแค่ทำภารกิจเล็กๆน้อยๆก็สามารถหาชุดสวยๆมาครอบครองได้แล้วเนาะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย